ศูนย์บริการของเราเนี่ยเป็นผู้ออกแบบแล้วก็เป็นผู้นำเทรนในเรื่องของไฟท้าย เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวและไม่ซ้ำใครในตลาดแน่นอน เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับที่บอกว่าไม่ซ้ำใคร จริงๆแล้วนะครับ รูปแบบการวิ่งของไฟท้ายมันดังและมีความนิยมกันมาตั้งแต่เมื่อประมาณ 7-8 ปีก่อน ศูนย์บริการของเราเนี่ยเป็นผู้ออกแบบแล้วก็เป็นผู้นำเทรนในเรื่องของไฟท้าย และณปัจจุบันนี้ก็ยังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก อย่างในประเทศญี่ปุ่นในอเมริกาเองที่แต่งรถสไตล์แบบนี้นะครับก็จะเปลี่ยนไฟท้ายเป็น LED สิ่งสำคัญของไฟท้ายตัวนี้เนี่ยต้องบอกตั้งแต่ในเรื่องของวัตถุดิบผลิตภัณฑ์ที่เรานำมาใช้หลอดไฟ LED เนี่ยของเรานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น จะมีความสว่างมาก มีอายุการใช้งานถึง 20 ปี เป็นหลอดไฟท้ายที่สั่งพิเศษมาใช้กับงานไฟท้ายโดยเฉพาะ ไม่ดับไม่ขาดง่าย ต้องบอกว่าไม่เหมือนกับหลอดที่เราหาซื้อได้ตามบ้านหม้อทั่วๆไปแน่นอนนะครับ ความสว่างและความทนทานต่างกันลิบ ลำดับต่อมานะครับก็คือในเรื่องของการจัดวางเรียงเม็ดไฟ LED เข้าไปในตัวโคมนั่นเอง ตัวนี้สำคัญมากนะครับว่าการวางเรียงการแบ่งชั้นให้ได้พิกเซลรายละเอียดที่ละเอียดชัด สังเกตนะครับว่าของเราจะไม่วิ่งเป็นบล็อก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 ถ้าวิ่งเป็นบล็อกบล็อกก็จะไม่สวยรายละเอียดของเราเนี่ยวางเม็ดเรียงชิดกันแน่น แค่เดินถอยออกจากไฟท้ายไปเนี่ยเพียงแค่ 3-4 ก้าวจะเห็นว่าไฟนี่กระจายเต็มทั่วโคมเลย สิ่งสำคัญอยู่ตรงในเรื่องของการเรียงเม็ดไฟด้วยนะครับตัวนี้เราแบ่งเป็นทั้งหมด 16 channel ในโคมไฟท้าย 4 ชิ้น เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับการโปรแกรมไฟท้ายเข้าไปใน CPU เดี๋ยวเรา CPU ไปใส่กล่องบนรถกัน แล้วไปดูรูปแบบการวิ่งกันนะฮะว่าจะเป็นไปตามที่คิดไว้หรือเปล่า ถ้าเป็นไปตามที่คิด smooth นะครับไม่มีข้อติดขัด ไม่มีข้อบกพร่อง ไม่มี LED ที่เว้น ก็ถือได้ว่า Civic คันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งเดียวในโลก ต้องบอกอย่างนี้นะครับเพราะว่า step การวิ่งไม่มีรูปแบบ pattern ที่ซ้ำๆกันในตลาด เป็นคันเดียวจริงๆนะครับ เพราะเราได้ทำการ coding โปรแกรมเข้าไปเอง เดี๋ยวมาดูกันว่าใส่เข้าไปแล้วเนี่ยความเร็วพอไหมความช้าพอไหมรายละเอียดมันมีอยู่ทุกจุดเลย การวิ่งเร็ว การวิ่งช้า การวิ่งไปเติม การวิ่งไปแตะ การวิ่งไปเติม การวิ่งไปลบ เปิด การวิ่งไปปิด มันมีรายละเอียดของมันอยู่ เดี๋ยวไปดูว่าถ้าไปใส่แล้วเนี่ยวิ่งเร็วไปไม่สวยก็ค่อยๆลด step มันลงมานะครับ มันตั้งช้าตั้งเร็วได้ไปชมกัน เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการโปรแกรมรูปแบบการวิ่งเข้าไปในตัว CPU ของกล่องเคคอนเดี๋ยวเรามาดูรูปแบบการวิ่งกันนะครับที่บอกว่าการวิ่งไม่ซ้ำใครและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของคันนั้นๆเราจัดให้คุณเป็นหนึ่งเดียวในโลกแน่นอน